ขั้นตอนสุดท้ายก็ข้าวคั่วนะพี่ๆ นะ ใส่ลงไปเลยเยอะหน่อยนะคะ ตัวนี้สิหอมแฮงเลยจ้ะทีนี้ อันนี้เป็นปลาที่หลังบ้านซื้อมาในราคา 50 บาทนะจ๊ะ เป็นปลาเนื้ออ่อน เป็นปลากะแยง เป็นปลา เพิ่นกะควักท้องให้เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ แต่ว่าหลังบ้านจะดับกลิ่นคาวด้วยการแช่มะกรูดนะคะ จริงๆ แล้วปลาหน้านี่นี่คือบ่ได้คาวแฮงเนาะจ้ะ ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน ก็คือจะคาวจัดช่วงปลาวางไข่ ช่วงหลังสงกรานต์นะจ๊ะ ปลาจะคาวแฮง ตำเลยจ้า ตำตอนฮ้อนเลยเด้อจ้า โอ้ กระเด็นโขบๆ ได้แล้วจ้า เอาซ้ำนี่พี่ๆ เทไว้ก่อนจ้า เฮาจะตำเครื่องกันเลยเด้อจ้า ข้าวคั่วเอาไว้ก่อนเนาะจ้า ในนี้ก็จะมีตะไคร้ซอยจ้า ตำตะไคร้จ้า พริกจ้า พริกกะละเอียดแฮงบ่ได้เนาะจ้า จะเผ็ดแฮงโพด หัวหอมเด้อจ้า จ้า ตำให้ละเอียดเลยนะคะ อุ้ย กระดงกระเด็นกระดองกระแดง เฮาตำเครื่องไปนำ เฮากะตั้งน้ำไปนำเลยเนาะจ้า ตั้งหม้อไปเลยพี่ๆ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เมนูอ่อมน้ำไม่เยอะนะคะ ใส่พริกที่ตำลงไปเลยเด้อจ้า แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะจ้า ใส่ลงไปเลย สูตรกะอีกแล้ว คั่วเนาะจ้า ข้าวคั่วที่เราตำสักครู่ใส่ไปเลยนะคะ ครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะให้น้ำข้าวคั่วนี่ต้มหอมๆ แล้วก็พุๆ นะจ๊ะพี่ๆ เมนูอ่อม ต้องไม่ขาดข้าวคั่วค่ะ ปิดฝาไว้ก่อนจ้า จ้ะ เนื้อปลาที่ได้ไว้ ผักหลังบ้านก็มีแค่สองอย่างจ้ะ ดอกบวบแล้วก็ยอดบวบ ปิดฝาไว้จ้า ไปทำผักต่อ นี่ค่ะ ไปปลูกในน้ำนี่ก็คือน้องก็จะงอกใหม่เลยทันทีเนาะจ้ะ เดี๋ยวหลังบ้านเอาไปปลูกในคลอง ผักกะแยงใส่แทนผักหอมทุกอย่างเนาะจ้ะ เมนูอ่อมทางภาคอีสาน ถ้าเป็นปลากับยอดบวบก็จะอะไรจะเข้ากันกับผักกะแยง จ้า หม้อได้แล้วจ้า ใส่ผงปรุงรสลงไปจักหน่อยพี่ๆ ชิมรสก่อนจ้า ปลาสุกแล้วนะคะ จ้าพี่ๆ ตัวปลาเราสุกแล้ว หลังบ้านชิมก่อนจ้า ว่ารสชาติเป็นจั่งใด ยังบ่ได้ใส่ผักเนาะจ้า ได้ที่ละจ้า เดี๋ยวเราใส่ผักเลยจ้าพี่ๆ ผักน่าจะสุกแล้วเนาะพี่ๆ เนาะ บ่ต้องให้ผักเปื่อยแฮงเด้อจ้า เมนูอ่อม แล้วก็เนี่ยค่ะ หอมหอมพี่ๆ หอมบวบ บ่ต้องคนเด้อจ้านี่ ขั้นตอนสุดท้ายก็ข้าวคั่วนะพี่ๆ นะ ใส่ลงไปเลยเยอะหน่อยนะคะ ตัวนี้สิหอมแฮงเลยจ้ะทีนี้ หอมแบบ เวลาน้ำแกงเพิ่นก็จะเป็น ภาษาอีสานก็ว่าอวดตัวนะจ้ะ จ้า ได้แล้วค่ะ ก็เป็นวันหยุดได้แล้ว วันสิตำน้ำพริกกะปิ ในเมื่อเฮากินข้าวสวยแล้วก็ถือโอกาสซะเลยเนาะจ้ะ อันนี้กะปินะคะ หลังบ้านจะทำน้ำพริกกะปิ ปิ้งก่อนจ้าพี่ๆ ตำพริกกะปิกันก่อนเนาะจ้า อันนี้พริกขี้หนูสวนหลังบ้านเก็บมา ย้านมันบ่พอจ้ะ ใส่พริกจินดาไปด้วย แล้วก็กระเทียมนะคะ กระเทียมสดค่ะ ตำเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวหลังละเอียดส่ำนี้เนาะจ้ะ หลังบ้านจะใส่ผัดกะเพรา กะแบ่งออกจ้าพี่ๆ ว้าว เหี่ยโขบๆ เลย หลังบ้านบ่มีมะเขือพวงจ้า ใส่มะเขือเหลืองลงไปจ้าพี่ๆ ใส่แทนกันได้นะคะ ที่หลังบ้านปิ้งไว้นะจ๊ะ กระเทียมโทนค่ะ กระเทียมดองแล้วก็น้ำกระเทียมดอง มะนาวจ้ะ ไปปิ้งก็คือจะบ่มีกลิ่นเนาะจ้ะ จะหอมมากเลย กะปิแท้ ปลาแห้ง ปลาน้อยกันจ้ะ สิเอาผัดกะเพรา พริกลงไปเลยค่ะ แครอทจ้า เติมน้ำจักหน่อยจ้า อันหม้อหลังบ้านสิไหม้ เครื่องปรุงจ้า ในนี้จะมีน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ไอกระดอกกระแดกละบาดนี้ ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่ๆ จ้า ผัดกะเพราฉบับหลังบ้าน
เป็นอาหารที่ผมชอบมากนะครับ แต่วันนี้ข้าวเหนียวเราหมด <laughs> เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปซื้อนะครับ ข้าวเราหมด ก็เลยจำเป็นต้องกินข้าวเจ้านะครับ วันนี้นี่ไม่ใช่สิ่งที่ชอบเลยนะ
สวัสดีจ้าพี่ๆ วันนี้เป็นแบบมื้อที่ฉุกละหุกมากๆ เลยพี่ๆ เฮ็ดเมนูอาหาร
เยอะเกินไปหรือเปล่า
เฮ็ดเมนูอาหารอีสาน แต่ว่าลืมคิดเห็นว่าเจ้าของบ่มีข้าวพี่ๆ <laughs> ก็เลยคิดได้ว่าเฮาสิกินจั่งใดล่ะบาดทีนี้ก็นี่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดทอดชะอมน้ำพริกกะปิก็เฮ็ดให้พี่ๆเบิ่งแล้วเนาะจ้า
ข้าวเหนียวเราหมดเนาะ
กินข้าวกับหลังบ้านกับพ่อใหญ่ ปลานี่ก็ยังเป็นปลาที่พี่สาวเรียนเอามาฝากเฮา
อ๋อ นี่พี่เรียนเอามา
แม่นค่ะ ปลากรอบหลังบ้านก็มาดัดแปลง ลองซิมเบิ่งแล้วพ่อใหญ่ จะซิมเบิ่งแล้วก็ข้าวเจ้าอ่ะ มันเป็นจั่งใด
อาหารอีสานกินกับข้าวเจ้า
จ้ะ ก็สิบ่ไปนำกันปานใดแล้วเนาะ กินไปโลด
ถ้าได้กินกับข้าวเหนียวจะอร่อยมากนะ มันเป็นอาหารที่บ้านๆมากเลย
ถ้ากินเมนูข้าวเหนียวแล้วพี่ๆเนาะ จับหัวปลาดูดเลยเด้อเดี๋ยวนี้ แซ่บแฮง
ถ้าเป็นปลา เราก็จะคิดถึงแต่ต้มยำเนาะ ทุกวันนี้ นานทีนะจะได้กินแบบลาวอีสานแบบนี้เนาะ นี่มันอีสานของแท้
ก่อนออกเดินทาง ก่อนจะออกขับมอไซค์แว้น หลังบ้านก็จะพาพ่อใหญ่กินมังสวิรัติสักมื้อก่อนจ้ะ
อ้าว
รักษาศีล
อ๋อ มีมังสวิรัติด้วย
จ้ะ ก่อนออกเดินทางนี่แหละ เดี๋ยวจัดให้สักวันนะคะ
ปาโถ
ทำใจไว้
โอ้ย
เดือนนี้เบิดเดือนหลังบ้านบ่ได้กินมังสวิรัติเลยจ้ะ นอกจากพ่อใหญ่ทำงานหนัก ถ้าพ่อใหญ่ทำงานหนักนี่ก็คือหลังบ้านจะบ่พยายามให้กินมังสวิรัติจ้ะ เพราะว่าจะบ่มีแฮงเฮ็ดเวียกมาจ้ะพี่ๆ ก็เลย
ตอนนี้หมดหน้าฝนแล้ว ทั้งตัดหญ้า ทั้งปิดน้ำ เมื่อเช้านี้ได้ปิดแค่สี่ลูกเอง
ค่ะ
เกือบตายครับ เราไม่ทำงานหนักขนาดนั้น ตัดหญ้านี่มันไม่หนักเท่าไหร่ แต่ถ้าขุดดินยกดินไป มันจะหนักหน่อย
จากอันนี้ละจ้ะ ก่อนพ่อใหญ่ออกเดินทางเดี๋ยวจะหา <coughs> เมนูมังสวิรัติกินเพื่อเฮ็ดให้จิตใจดีขึ้นเนาะจ้ะ มัน
จิตใจดีขึ้น
แม่นแล้ว มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไง ทำความดีไม่เบียดเบียน ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ เจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆจ้า คลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ มากินน้ำพริกด้วยกัน